รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมา ฉันสัญญา ว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอเช่นเดียวกับคุณนิดคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับที่ส่งเรื่องมายังรายการของเราครับอยากให้ผมและทีมงานเข้ามาช่วยเหลือเดิมทีเนี่ยสามีของคุณนิดเนี่ยเป็นช่างรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ครับพอมีรายได้ดูแลทั้งครอบครัวเลยนะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งต้องมาป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทำให้เธอต้องกลายมาเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวที่นอกจากจะต้องดูแลสามีที่ติดเตียงแล้วยังต้องดูแลลูกออทิสติกอีกสองคนครับและยังมีคุณพ่อที่อายุเจ็ดสิบสองปีที่ต้องดูแลอีกไม่สามารถออกไปทำงานที่อื่นได้เลยลงทุนขายของชำเล็กๆอยู่หน้าบ้านครับขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ต้องสู้อนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเลยขอความช่วยเหลือจากทางรายการครับวันนี้ครับมาติดตามเรื่องราวของคุณนิดขนันไทยท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ สวัสดีครับพี่นิดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ผมเดินมาด้านหน้าบ้านนะครับโอ้โหอันนั้นคือร้านขายของชำเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันน้อยมากตรงเนี้ยในซอยเนี้ยคือแทบไม่ค่อยมีคนเลยเนาะ
ไม่มีเงียบมาก คือทุนเรามันก็น้อยอะนะก็คือเราก็ต้องพยายาม
ครับ
save ให้มันพยุงชีวิตไปได้นะ ก็คือลงทุนเท่าที่เราไหว ซึ่งลูกค้ามันก็ไม่ได้มีไง
อืม
ถ้าลงเยอะเราก็จมเราก็เราก็แย่
อันนี้คือเป็นบริเวณบ้านของพี่นิดเลยเช่าหรือว่าอะไรไงไหม
บ้านบ้านตัวเองค่ะ
ที่ดินก็เป็นของตัวเองไหม
ที่ดินเป็นของวากัฟค่ะ อ่าวากัฟขึ้นมัสยิดอะค่ะ เป็นที่เช่ารายปี จ่ายเงินขึ้นสุเหร่า
ที่ของแบบสุเหร่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็เช่าที่
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างเอง
สร้างเอง น้ำพักน้ำแรงของแฟนนะคะ
ภายในบ้านเนี่ยเราก็ดูบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยคือเอาตรงๆนะพี่นิดดูเป็น
คนไม่ได้
บ้านใช่
ไม่ไม่ได้ลำบาก
บ้านก็ดูโอเคแต่พอเดินเข้ามาเนี่ย มันโล่งมากเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆมันบ้านมันดูโล่งมาก
เพราะว่าอะไรที่มันขายได้เราก็ขายเพื่อพยุงชีวิตในครอบครัวค่ะตั้งแต่ป๊าล้มป่วยอะค่ะมันก็คือทุกอย่างเราก็ขายก็ต้องหาเงินพยุงดูป๊ากับลูกเราที่พิการ
ป๊านี่คือสามีของของพี่นิดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสามีของพี่นิดนะครับ
แฟนพี่อะค่ะคบกันมาตั้งแต่อายุสิบหกนะเริ่มต้นมาจากเสื่อหมอนแล้วก็เต็นท์หนึ่งใบค่าแรงวันละสองร้อยกว่าบาทเราก็ค่อยๆทำกันมาเรื่อยๆจนผู้ใหญ่ใจดีคนนึงบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เหมาเลยฝีมือดีขนาดนี้เหมาเองเลยเริ่มต้นจากโยนงานให้เรา
โอ้ อืม ครับ ตอนนั้นทำอะไรฮะ
ทำตู้ค่ะ
ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์
เป็นเฟอร์นิเจอร์
เริ่มทำเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่สภสมัยแบบว่า
อายุสิบหกจนหัดเหมาเองแต่ตั้งแต่เริ่มต้นหลักพันสะสมจนมีชื่อเสียงอะค่ะแบบเนี้ยคือระดับว่าถ้าตอนนี้นะใครถามว่าหาช่างสนเนี่ยค่อนข้างจะรู้จักเยอะทำมาจนแบบลูกค้าก็ติดแกเยอะสามารถดูแลครอบครัวได้สร้างบ้านหลังนี้ได้อะค่ะเดิมอะค่ะพี่นิดก็ช่วยเขาทำงานมาจนตั้งท้องหยุดเป็นลูกมือเขาจนเขามีลูกน้องเป็นของตัวเองพอพี่นิดคลอดลูกได้ประมาณหกเดือนพี่นิดก็กลับไปช่วยเขาเหมือนเดิมแล้วก็ลูกพี่อะค่ะหกขวบอะค่ะเริ่มมีพฤติกรรมที่ว่าผิดปกติซึ่งตอนนั้นอะพี่นิดไม่ได้ดูแลลูกเองเนาะก็คือให้โต๊ะกับแชร์ค่ะหรือว่าพ่อแม่ของพี่นิดเป็นคนดูลูกพี่นิดให้พี่นิดกลับมาหาลูกอะนะทุกเดือนอยู่แล้วทีนี้ผิดสังเกตก็คือน้องไม่พูดไม่สบตาไม่ไม่มีภาษาออกมาเลยพูดภาษาต่างดาวอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ค่ะผิดสังเกตก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลปรากฏเจอว่าเป็นออทิสติกพออายุแกเริ่มโตอะอารมณ์อะไรต่างๆแกเริ่มเยอะขึ้น
อืม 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 อืม
ซึ่งตากับยายก็บอกไม่ไหวเราเราเลยต้องหยุดงานตรงนั้นอะเพื่อกลับมาดูแลน้องแฟนก็สามารถทำงานอยู่คนเดียวแต่ก็มีลูกน้องคอยช่วยทำส่วนส่วนแม่เองอะก็ไม่ได้ทำแล้วก็ต้องมา ดูโชกุนเพราะว่าโต๊ะกับแชร์ก็ไม่ไหวแล้วก็ผ่านมาสักไม่กี่ปีอะค่ะตั้งท้องมีน้องคนที่สองคือน้องเตโชอะค่ะอันนี้คนนี้คือปกติดีแล้วก็มาตั้งท้องใหม่
อืมมาดูแลลูกครับ ครับ ครับ
ในคนที่สามก็คือน้องเตชิตคลอดออกมานะคะประมาณ
ฮะ
สองสาม ปีเนี่ย
อืม
เราผิดสังเกตแล้วมันมันมีอาการนะคะเพราะว่าเรามีคนแรกที่เป็นแล้วเรา
ครับ อืม
จับผิดลูกเราสังเกตอาการลูกเราประมาณนี้นะตอนนี้ก็เลยพาไปหาคุณหมอตรวจหมอบอกว่าเตชิตเป็นออทิสติก
โอ้โห
แม่ร้องไห้นะคือแบบอะไรเนี่ยเราจะ ทำยังไงเพราะว่าออทิสติกมันดูแลยากมากมันเหนื่อยมากค่าใช้จ่ายสูงมากทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่ายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม ครับ
แต่ป๊าบอกว่าไม่เป็นไรเกิดแล้วก็เลี้ยงกันไปไม่ต้องห่วง ป๊าดูแลได้
อืม มีลูกเป็นออทิสติกสองคนแล้วก็ต้องดูแลลูกหนึ่งคนที่เป็นปกติเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ภายในบ้านต้องดูแลใครอีกไหมครับสามีของพี่นิดในช่วงนั้นนะครับ
ก็ก็มีดูแลแม่ด้วย
อ่าแม่ของพี่นิดอ่าก็คือดูแลคุณยายอ่าแล้ว
ใช่แม่ ใช่ตอนนั้นคุณยายก็เริ่มป่วยติดเตียงประมาณสองปีก็เขาก็ดูแลทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายค่าแพมเพิร์สค่านม
ครับ โอ้ต้อง ต้องดูแลกี่คนฮะสำหรับสามีพี่นิด
เอ่อ ถ้ารวม
อ่าลูกสามคนมี
ใช่
พี่นิด
ใช่
มีคุณยาย
ใช่แล้วก็มีคุณตา
มีคุณตาหกคนรวมตัวเองด้วยเจ็ดคนต้องแบกภาระ
ใช่ ใช่
ดูแลคนทั้งเจ็ดคนเป็นเสาหลัก
ทุกคน ก็ไปได้ เพราะว่างานก็มีมาเรื่อยๆ ก็ต้องสู้อะค่ะ ก็ทำได้เหมือนเดิมชีวิตครอบครัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดเหลืออะไร ดูแลจนแม่ของพี่นิดอะ
ครับ
เสียชีวิต ทีนี้ก็จะกลับเหลือแค่พ่อของพี่นิดคนเดียว
ครับ
ที่อายุเจ็ดสิบสอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตา
เท่าที่ผมฟังเนาะสามีของพี่นิดถือว่าเก่งมาก
ก็ ใช่เขา
เป็นเสาหลักและดูแลทั้งครอบครัวทั้งหมด
เสาหลักพยุง ใช่
แล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
แฟนพี่ก็มาเกิดเหตุการณ์คือป่วยอะค่ะตอนกลางวันทำงานปกติเนาะแล้วประมาณสักสองทุ่มแกบอกว่าปวดหัวจังเลย
อืม อืม
พี่นิดก็เอายาให้เขากินทีเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่เบาเลยนะมันปวดมันปวดมากกว่าเดิมอีกก็พาไปโรงพยาบาลก่อนหมอก็ตรวจโควิดไข้หวัดใหญ่อะไรต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกก็กลับบ้านไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม
พี่นิดก็เอากลับมาตั้งแต่เอากลับมาตั้งแต่เที่ยงคืนยันอีกวันหนึ่งอะเขาอ้วกปวดจนไม่ไหวพี่นิดก็เอาเข้าอีกโรงพยาบาลหนึ่งอ่า เอ็ม อาร์ ไอ สมองปรากฏว่าเจอเป็นสมองบวมแล้วทีนี้ก็เริ่มจำพี่นิดไม่ได้เบลอหมดเลยอะค่ะผ่านไปประมาณแค่ไม่กี่วันแกก็ภาวะสมองตายเฉียบพลันหมอก็เลยแจ้งว่าถ้าไม่ผ่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็คือก็คือเสียชีวิตแต่ถ้ารอดออกมาก็จะกลายเป็น
อืม อืม
เจ้าชายนิทราหรือเป็นเป็นผักถ้าภาษาพวกเราอะค่ะ
ครับ ครับ
ทีนี้พี่นิดก็เลือกที่จะรักษาเขาเนาะเพราะว่าเราเห็นความดีที่ผ่านมาเขาดูแลทั้งแม่ทั้ง
อืม
ทุกทุกอย่างเราดีกว่าเนาะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากทิ้งเขาให้มันแบบ
ครับ ครับ
ก็อยากดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อย่างเงี้ย
แฟนเขานิสัยดีนะเขามีงานตลอดเขาขยันเขาสามารถปลูกบ้านเลี้ยงลูกครอบครัวเขาดีอ่ะแบบตกใจอ่ะทำไมเขาเป็นได้ยังไงเขาไม่น่าแบบที่จะเป็นอะไรง่ายๆนะเขาแข็งแรงนะก็เสียใจเนาะพอเห็นเขาแล้วอ่ะ
คุณหมอบอกว่าติดเชื้อแบคทีเรียขึ้นสมองเชื้อที่ตรวจเจอคือเป็นเชื้อวัณโรค
อืม
น่าจะมาจากฝุ่น พี เอ็ม อะไรต่างๆที่คุณหมอแกแจ้งแบบนี้นะพี่นิดเองก็ไม่รู้อ่ะตามตามทางการแพทย์นะคะเขาลงประมาณนี้ไว้
อืม ชีวิตมันเปลี่ยนมากไหม
เปลี่ยนมาก
ยังไงยังไงบ้างครับ
ลำบาก มัน มันลำบากมากมันเคยมีช่วงที่แบบ
อืม
ข้าวจะหุงไม่มีอะค่ะมัน แบบนั้นจริงๆนะพี่นิดก็เลยแบบ
อืม
ยืมใครใครใครก็จะให้ยืมใช่ไหมเพราะว่าเราเคยยืมช่วงที่ ป๊านอนโรงพยาบาลเราก็ต้องใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ป๊านอนโรงพยาบาลมันใช้จ่ายสูงนะไหนจะค่ายาค่ากินลูกค่านู้นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเงินทองที่เรามีเราก็ขายหมดเพราะว่าไปรักษาเขาช่วงที่เขานอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
นมป๋าหมด
อืม
ลูกก็ไม่มีข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยหันไปมองเครื่องมือแล้วเราก็
อืม
เก็บขายที่มัน
อาชีพของของสามี
อาชีพของป๋าที่เราไม่ได้อยากขายเลยแต่เราขายมันแล้วก็ขายรถไปด้วยเพราะว่า
อืม
รถกระบะที่เขาทำงานนะคะเพราะว่า ความที่มันไม่มีทุกอย่างที่มันขายได้ เราก็ขาย
ครับ
เพราะเราไม่มีที่จะพยุงชีวิตจริงๆนะเพราะแต่ละเดือนค่าทุกอย่างของป้ามันสูงมาก
อืม อืม
ซึ่งเราไม่มีแล้วไม่มีเหมือนเดิมแล้วเพราะเราไม่มีรายรับจากไหนเลยเรามีแต่รายจ่าย
อืม ครับ
เขาดีมากเขาเป็นคนที่ดีลูกเขยเป็นคนที่ดีมากเลยบุหรี่ไม่สูบเหล้ายาไม่ไม่เอา พอเขาเริ่มป่วยไปทีนี้มันก็รักษาตัวมั่งอะไรอะไรก็เข้าของเครื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรอะไรก็ขายไปเยอะเต็มห้องเลยทีแรกน่ะรถสองสำคัญน่ะขายหมดต้องรักษาตัวเขาไง
ก็เลยทักไปหาทีมงานละหมาดต่างถิ่นคือบังซายูตีอะค่ะ
ครับอันนี้คืออะไรฮะ
ทีมงานละหมาดต่างถิ่นเป็นของมุสลิมเราค่ะชมรมมุสลิม
เป็นเหมือนเป็นเหมือนชมรมมุสลิม
ใช่ ก็เลยทักไปบอกบางตีหนูลำบากมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยมีคนพิการถึงสามคนไม่มีไม่มีอะไรเลยเขาก็เลยมา
ครับ ครับ
มาเยี่ยม
ครับ
เขาก็ให้เงินมา กองกลางมาหมื่นหนึ่งเราก็เอาเงินนั้นไปซื้อแพมเพิร์สซื้ออาหารให้ป้าอะไรต่างๆที่ที่ป้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่านี้เดี๋ยวผมช่วยเปิดบริจาคให้นะได้มาประมาณสองแสนกว่าบาท
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วทีเนี้ยก็เลยเอาเงินส่วนนั้นอะส่วนหนึ่ง ไปใช้หนี้จบ
ครับ
ที่เป็นหนี้อยู่แสนกว่าบาทจบไปเลยเพราะเราไม่มีทางที่จะไปใช้หนี้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่มีเงิน
อืม
ใช้หนี้จบไปเลยเราเลยไม่มีหนี้
ครับ
ก็เลยมีเงินเหลืออยู่แค่ส่วนหนึ่งก็คือก็มาเปิดร้าน
ขายของชำ
ขายของชำเพื่อเพื่อเล็กๆเพื่อเพื่อมาพยุงนั่นแหละจะรายจ่ายแต่ละแต่ละวันค่าน้ำค่าไฟค่ากินลูกแล้วป้าออกโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
เล็กๆบ่อยไหมครับต่อ
บ่อยเดือนนึงทีสองครั้งสามครั้ง
โอ้โห
ค่ารถพยาบาล บางทีไปอ่ะโทรหนึ่งหกเก้า
ครับ
เราก็ไม่เสีย
ครับ
แต่ขากลับอ่ะเราก็ต้องจ่ายค่ะแบบเนี้ยคือค่าใช้จ่ายมันมาตลอด
ครับ
สำหรับป้านะแล้วทีเนี้ยมีช่วงหนึ่งที่แบบเงินเก็บอะเหลือน้อยมากแล้วไม่มีแล้วก็เลยขอเข้ากลุ่มคนพิการอะนะเขาก็ขอขอความช่วยเหลือขอเป็นของใช้ของผู้ป่วยติดเตียงก็มีคนใจบุญส่งน้ำเกลือส่งแพมเพิร์สอะไรต่างๆที่เป็นของใช้ผู้ป่วยที่มันจำเป็นนะคะเขาก็ทำบุญส่งมาให้ตอนนี้มันก็ใช้ทุกวันเนาะของใช้ป้าค่ะเพราะว่ามันก็ค่อยๆหมดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ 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 อืม ครับ อืมอืม
เราก็ต้องดิ้นรนไปเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะ ของของชำอะค่ะบางทีก็บางวันนะ
อืม
ขายไม่ได้เลยก็มีนะ
ครับ
บางวันขายได้ไม่ถึงร้อยมันไม่มีทางเลือกไงเราไม่รู้จะทำอะไร
ครับก็ก็ต้องทำไปก่อน
มันต้องทำไปก่อน
เพื่อนบ้านกันนะเขาก็เป็นแบบนี้ก็คือสงสารกันน่ะใช่บางทีลูกหลานมาเดินมาให้มาซื้อของตรงนี้ช่วยเหลือกันไปถ้าเป็นเรานี่ก็จะต้องแย่เหมือนกันเจอสภาพแบบนี้
เวลาจะมาซื้อต้องโทรมาโทรมาก่อน เพราะว่าเขาชอบปิดร้าน เขาพาแฟนไปหาหมอไปบ่อย หลังเลิกเรียนบางทีหนูมาซื้อน้ำมาซื้อขนมค่ะ บางทีแม่ขายให้บางทีเตโชก็ขายให้ค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
แล้วอย่างนี้ร้านขายของชำนี่เปิดทุกวันไหมครับ
ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ วันที่แฟนพี่นิดไปโรงพยาบาลอะบางทีเป็นสิบสิบวันเลยนะ
อืม
พี่นิดก็ไม่ได้เปิด คุณตาแกก็ไม่ไหวไงก็ต้องดูเด็กพิการสองคนเนาะ
อืม
เพราะว่าบางทีเปิดไว้เปิดประตูบ้านไว้ก็มีคนมาขโมยขนมออกไป
ครับ
คือคือคือไม่ได้เฝ้าร้านตลอดเพราะตาไม่ไหว เด็กสองคนนะคะที่อยู่กับตาเนี่ยเขาไม่นิ่งเลยนะ ตาจับไม่ไหวเพราะเจ็ดสิบสองแล้วเขาคือเขาแก่มากไง
อืมอืม ครับ
ไม่เป็นไรแค่เลี้ยงหลานก็พอ ก็คือถ้าพี่นิดไม่อยู่ก็คือไม่ได้เปิด
เหมือนไม่ได้ขายบางทีถามวันนี้ขายได้ดีไหมอะไรเงี้ยเขาบอกบางทีขายไม่ถึงร้อยอะไรเงี้ยของในเชลฟ์เขาอะก็หายอะแบบมีคนมาขโมยเขาอีกแบบแล้วเขาก็น่าสงสารอยู่แล้วก็โดนมาขโมยอีกมันก็ น่าสงสารเขาไปอะ
มะเขาต้องไปดูแลป่าเขาคนนี้ก็ไม่เอาใครไง ผมก็ต้องมาดูแลหลานมีคนโตก็คนนี้แหละคนโตนิ่งแต่ว่าเขาพูดไม่ได้แล้วก็มีคนกลางก็คือว่าเขาจะช่วยมะเขาเช้าจะไปโรงเรียนก็ช่วยมะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อเขาให้ป่าเขาแล้วก็เช็ดตัวเช็ดอะไรแล้วเขาก็ไปโรงเรียนดูแลครอบครัวดีเด็กคนนี้
ผมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้พ่อครับ เช็ดตัวครับ แล้วก็อาบน้ำให้พ่อครับ แต่ช่วงนี้ผมหยุดบ่อยครับพ่อผมฉี่ไม่ค่อยออกครับ ก็อยู่โรงพยาบาลครับ เปลี่ยนสายปัสสาวะผมก็เลยต้องหยุดหยุดโรงเรียนครับเพื่อมาดูแลพ่อครับอยากให้พ่อหายเร็วๆครับ ผมรักพ่อนะครับ
คนโตเขาไม่กล้าออกมาเลยนะอยู่กับใครไม่ได้แต่คนเล็กนี่ก็สนมากคนเล็กนี่ต้องคอยปิดบ้านเนี่ยก็คนกลางที่เขาช่วยเหลือกันอยู่เนาะเขาดูแลพ่อแม่เขาดี
รายได้เนี่ยก็จะมีแค่ร้านขายของชำเล็ก
ใช่ คือเสาหลักที่แฟนพี่นิดเป็นอะเสาหลักเขาหาเงินได้แต่ทีนี้เสาหลักของเราอะหาเงินได้บางวันไม่ถึงร้อย
ๆอืม อืม
มันจะไปดูแลคน
อืม
หลายชีวิตได้ยังไง
อืม
อันนี้
อืม
มันจริงนะ มัน
อืม
มันท้อเหมือนกัน บางครั้งก็คิดนะว่ามันมันมันท้อมันมันเจออะไรที่มัน ลูกพิการสองคนนะพี่นิดก็ว่าหนักจนบางครั้งก็เหนื่อยแล้วนะ แต่ว่า แฟนพี่นิดมาเป็นอย่างนี้อีกมันเหมือนทำไมมัน ชีวิตเราทำไมมันสุดเลยนะ ไม่รู้จะ
อืม
พูดคำไหนเลยแบบนี้ค่ะ แต่มันก็ต้องสู้ใช่ไหม เพราะว่าอีกหลายชีวิตเนี่ยที่อยู่เนี่ยถ้าเราล้มไปคนหนึ่งเนี่ย
อืม
จะทำยังไง
ไม่ได้เลย
เตโชคนที่สองที่ปกติก็ไปโรงเรียนเนาะก็ให้ตังไปยี่สิบบาทเท่าไหนก็เหลือเท่านั้นอยากกินก็เอาพับกระดาษอะไรของเขาอะเรือนกอะไรของเขาอะไปขายเพื่อนเพื่อเอาเงินที่ขายอะซื้อขนมกิน
อืม อืม ครับ
ก็คือเงินที่แม่ให้ไปอะเขาจะเก็บมาให้ม้าเอาบอกผมเก็บไว้ให้ม้าผมสงสารม้า
ครับ
ผมจะพับกระดาษเป็นรูปรถรูปเรือครับ แล้วก็เอาไปขายครับ ขายเพื่อนครับ ทำทุกวันครับ ที่ผมขายได้ผมก็ไปซื้อขนมกินครับ เงินที่ที่มาให้ผมผมไม่ได้กินครับ เอาเงินตรงที่ผมขายกระดาษไปกินครับแล้วเอาเงินคืนมาครับ
ที่เขียนเข้าเรื่องเข้าไปในรายการนะคะก็คือพี่นิดอยากได้อาชีพนะพี่นิดอยากมีรายได้เผื่อจะมีคนใจบุญหรือใครที่มองเห็นครอบครัวพี่นิดแล้วส่งอาชีพมาให้พี่นิด
อืม ครับ
ทำที่บ้านได้ถ้าเรามีอาชีพอะเราก็จะเลี้ยงครอบครัวในระยะยาวอย่างน้อยมีรายรับเข้ามาบ้าง
อืม ครับ ใครนะครับมีอาชีพที่พอจะให้พี่นิดเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านได้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ติดต่อพี่นิดเอาไว้นะครับ สร้างโอกาสสร้างงานนะครับ ให้กับครอบครัวนี้เขาจะได้มีกำลังใจนะครับ เพราะเขาต้องดูแลตั้งหลายชีวิตนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่นิดนะครับ
ใช่
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ดีใจไหมที่พี่ๆทีมงานเขามาช่วยนะเผื่อเขามีอาชีพให้ครอบครัวเราทำนะเราจะได้ไม่ลำบากแล้วนะดีใจไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาแบบว่าพึ่งด้วยตัวเองอะทำคนเดียวแล้วต้องเลี้ยงดูทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยไหนจะสามีไปโรงพยาบาลขายของพอไปโรงพยาบาลก็ไม่มีคนขายอยู่ดีเขาก็ต้องหยุดไปใช่ไหมเขาก็ลำบากอะแหละ
พี่นิดเนี่ยเป็นนักสู้ที่แบบแกร่งมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคลื่นลมพายุกระหน่ำเข้ามาเรื่อยๆ พี่นิดก็พร้อมที่จะสู้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างลูกๆนะครับ ทั้งสามคนแล้วก็คุณพ่อรวมถึงสามีด้วย และสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับ ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ มอบเงินสนับสนุนนะครับ ให้กับครอบครัวของพี่นิดจำนวน หนึ่งหมื่น บาทครับครับสำหรับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนี้พี่นิดตั้งใจจะไปทำอะไรครับ
ก็ไว้ดูแลครอบครัวนะอาจจะมีลงของชำเพิ่มเติม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่นิดนะครับ สามารถส่งกำลังใจเข้ามาเยอะๆนะครับ เพราะว่าพี่นิดเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าต้องดูแลครอบครัวนะครับ หลายชีวิตนะครับ มีทั้งคนแก่นะครับ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงรวมถึงเด็กๆนะครับ ออทิสติกอีกสองคนนะครับ แล้วก็มีเด็กวัยเรียนอีกคนนึงนะครับ ส่งกำลังใจเข้ามาเยอะๆนะครับ บนเลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้ หรือถ้าเกิดถ้าใครนะครับ อยากจะส่งข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนใจดีครับ ซี พี และ ซี พี Realtoring ด้วยครับ สำหรับใครนะครับ ที่มีเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิต ที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับ สามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ ตู้ปนสิบห้า ปนสปากเกร็ด หนึ่งหนึ่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับ ความหวังคือแสงสว่างที่นำทางในยามมืดมน ในวันที่เหนื่อยโลกทั้งใบอาจมองไม่เห็นคุณ แต่สำหรับครอบครัว คุณคือโลกทั้งใบของพวกเขาครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมเอภัทรบุตรนะครับ แล้วก็พี่นิด แล้วก็น้องเตนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สวัสดี สวัสดีครับ
นิดขอบคุณทีมงานขอเพียงแค่เขียนมาด้วยนะคะ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของนิดที่ตอนนี้กำลังลำบาก ที่ขอความช่วยเหลือไปอย่างน้อยก็มีทางสว่างเข้ามาบ้าง ขอบคุณทีมงานทุกคนมากนะคะ นิดขนันไทย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะขนมโบราณ
มันให้ความสดชื่นมากๆเลย เมื่อก่อนคือพี่หมวยทำงานบริษัท
ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุพี่ก็ไปกับแฟนเก่าอะนะเขาหลับในเอาทั้งแถบเราชนกับรถหกล้อที่จอดอยู่ข้างทางเลย
อืม
พี่เนี่ยเป็นเยอะมากสิ่งที่สำคัญคือหลังหักสามข้อตอนนั้นพี่ท้องได้สามเดือนด้วยเสียไปกับการเกิดอุบัติเหตุ
แล้วสามีล่ะครับ
มีแค่ฟกช้ำแล้วหลังจากนั้นเขาไปมีแฟนใหม่เลยมันทรมานมากนะมันเหมือนแบบมืดแปดด้านนะแต่มันก็ทำให้เรากลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนที่เข้ามาดูแลเรา